โอเคสวัสดีครับคุณหมอโมดนะครับสวัสดีครับอาจารย์หนิงครับ
สวัสดีครับอาจารย์กิตสวัสดีอาจารย์นิงครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยววันนี้เราคงมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุยกันถึง หลักสูตรอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็หลักสูตรเนี้ยเป็นหลักสูตรที่รวบรวมเอา เขาเรียกอะไรความรู้นะครับแล้วก็ความรักของทั้งคุณหมอ เรียกว่าเป็นคุณพ่อดีกว่าคุณพ่อคุณหมอโมดนะครับแล้วก็คุณแม่อาจารย์หนิงนะครับ ที่ได้เอาแนวคิดต่างๆเนี่ยมาเพาะบ่มนะครับ รวมทั้งการเขียนหนังสือเป็น bestseller ออกมาคุณหมอก็มีเรื่องโค้ชความคิดอาจารย์หนิงก็มีเรื่อง เหนือกว่ากำไรที่เติมเต็มฮอร์โมนความสุขนะครับ คุณหมอกับอาจารย์หนิงฝาก แชร์นิดนึงได้ไหมครับว่าทำไมถึงตกผลึกออกมาเป็น หลักสูตรอันนี้นะครับ
ก็ สำหรับผมเองนะครับก็หลักสูตรนี้ก็เกิดจากความที่สนใจนะครับส่วนตัวที่ทำหน้าที่เป็นคุณพ่อที่เลี้ยงดูลูกเองนะครับทำหน้าที่เป็นผู้จัดการศึกษาแบบบ้านเรียนหรือโฮมสกูลให้กับลูกสาวนะครับก็เราก็มองเห็นว่าเฮ้ยจริงๆตัว เป้าหมายจริงๆที่เราอยากให้ลูกของเราเป็นมันคือเรื่องของความสุขนี่แหละนะครับเป้าหมายสุดท้ายเนาะเพียงแต่ว่าพอเป็น part เรื่องความสุขจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดหลายอย่างที่ จะประกอบเป็น สุขให้กับลูกของเราได้นั้นเราก็เลยพยายามถอดบทเรียนว่ามีอะไรบ้างที่มันสำคัญที่จะพาลูกไปเห็นเรื่องความสุข ของลูกได้ในที่สุดนะครับเป็นความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขที่เป็นแค่ความสุขเรื่องของความฉับฉวยทั่วไปเท่านั้นเนาะเป็นความสุขที่มันยั่งยืนมากขึ้นเนี่ยลูกเราน่าจะต้องมีความรู้ คู่กับทักษะอะไรบ้างนะครับก็เลยตกผลึกเป็นเรื่องของ หลักสูตรนี้ขึ้นมาที่อยากแลกเปลี่ยนกับพ่อแม่ทุกๆท่านครับอาจารย์ครับผม
ครับผม อาจารย์หนิงมีอะไรเสริมไหมครับโดยเฉพาะยิ่งธรรมชาติที่ไร่ใจยิ้มเนี่ยมันน่าจะช่วยเพาะบ่ม เด็กๆได้ในแบบไหนบ้างครับ
ค่ะต้องบอกว่าตัวเองก็มีลูกนะคะแล้วก็ลูกชายก็เติบโตมากับไร่นะคะแล้วก็แต่ว่ายังอยู่ด้วยสองโลกนะคะก็ยังเรียนอยู่ในกลุ่มของโรงเรียนปกตินะคะซึ่งเป็นโรงเรียนนานาชาตินะคะแล้วก็ได้พบคุณหมอโมดนะคะซึ่งเป็นแรงเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจดีกว่านะคะเพราะว่าตัวเองเคยคิดว่าจะทำกลุ่มบ้านเรียนเราจะทำบ้านเรียนเองแต่ว่าต้องบอกว่าด้วยองค์ความรู้บางอย่างและด้วยยังไม่กล้าที่จะพาตัวเองออกไปนะคะเราก็เลยให้ลูกเราเนี่ย ได้อยู่ในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนปกตินะคะแต่ก็เลือกโรงเรียนที่สะดวกใกล้บ้านนะคะก็เลยเป็น international นิดนึงแต่ว่าตัว เรามีพื้นที่นะคะที่เรียกว่าไร่ใจยิ้มแล้วเราก็มองว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นอนาคตนะคะของทั้งเด็กทั้งคน คนทำงานแล้วก็ในอนาคตของ เยาวชนรุ่นต่อไปเรามองว่าเฮ้ยเราจะทำพื้นที่เราเนี่ยให้เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยความสุขนะคะดังนั้นก็จะรวบรวมองค์ความรู้นะคะซึ่งก็จะเป็นเคล็ดลับเรื่องของความสุขในแต่ละมิติต่างๆนะคะแล้วก็เราดีใจมากนะคะที่คุณหมอโมดนะคะให้เกียรติเรานะคะที่จะร่วมกันดีไซน์หลักสูตรออกมาเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักสำหรับทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ดูแลลูกนะคะและกระทั่งคุณลูกเองนะคะเพราะว่า อีกนิดเดียวหนิงเคยตอนนั้นมีกลุ่มนักท่องเที่ยวนั่นแหละที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เขาก็รวมกลุ่มกันมาเนาะตอนนั้นเรายังไม่ได้แบบหาแพทเทิร์นการเรียนรู้นะคะแล้วก็ การเรียนรู้การเลี้ยงลูกในปัจจุบันเนี่ยเชื่อไหมคะคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะเขามาบอกเราทีหลังว่าเฮ้ยเขามีความรู้สึกว่าเขาซึมเศร้าแล้วแอบมากระซิบอะไรเงี้ยเราก็แบบความรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่อยู่ในใจเราคิดว่าถ้าเรามีเวลาเราก็อยากทำหลักสูตรพวกนี้กลับไปนะคะทั้งเรื่องของเป็นกิจกรรมที่เราได้เรียนรู้เองด้วยแหละแล้วก็บางอย่างมันก็ต่อยอดสังคมที่ หนึ่งว่าความสุขมันไม่มีสูตรสำเร็จอะมันจะต่อยอดกันยังไงให้ความสุขเหล่านี้มันเป็นการส่งต่อได้ค่ะ ค่ะอาจารย์กฤษค่ะ
ครับ เยี่ยมเลยครับ ตอนนี้สิ่งที่อาจารย์หนิงแล้วก็คุณหมอโมดพูดถึงเนี่ย เราได้รวบรวมเอาแนวคิดของเรื่องเราเรียกว่าเป็น IDG นะครับ หรือ Inner Development ที่ทั้งโลกเนี่ยกำลังสนใจมากเลยนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ Life Skill ที่เป็น global ด้วย ซึ่งผมมีความเชื่อว่าหลังจากที่ได้เรียนหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยเด็กๆทั้งหลายเนี่ยน่าจะได้เอาไอ้ global skill อันนี้นะครับมารวมกับ 8 สาระที่คุณหมอโมสามารถจะ integrate เป็นการเรียนรู้ในแบบของกระทรวงด้วย คงจะมีทั้ง local คือของประเทศไทย แล้วก็รวมทั้ง global life skill ด้วยนะครับ โดยที่เราหมุนกันออกมาเป็น 3 กิจกรรมใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ก็คืออันแรกคือเรื่องนักสืบความสุขนะครับ อันที่2คือเรื่องปรุงสุข และที่3คือการประดิษฐ์ประดอยความสุข โดยเรามองถึงว่าถ้าเป็นนักสืบความสุขเนี่ยทำยังไงที่เราจะสืบได้ ในตัวตนของเขานะครับ เดี๋ยวคุณหมอโมเคยมาพูด รายละเอียดมากขึ้น แล้วก็ทางปรุงสุขเนี่ยอาจารย์หนิงก็จะมาพูดถึงว่าจะเติมเต็มไม่ใช่แค่ตัวตนยังไง แล้วก็ทำยังไงที่เขาจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเขามีฮอร์โมนความสุขด้วยกันได้ ส่วนสุดท้ายก็คือว่าทำยังไงที่จะประดิษฐ์ประดอยความสุขตรงนั้นเนี่ยแบ่งปันสู่สังคมนะครับ กลายเป็นความมั่งคั่งแบบยั่งยืนด้วยนะครับ อันนี้อยากเรียนเชิญหมอโมดนิดนึงนะครับว่า ถ้าเกิดเราพูดถึงนักสืบความสุขเนี่ย เรามีกระบวนการในการค้นหาความสุขที่หายไปยังไงบ้างครับ
โอเคครับสำหรับใน part ของนักสืบความสุขนะครับเดี๋ยวเราจะพาทั้งพ่อแม่และเด็กๆนะครับไปเป็น นะครับค้นหาเรื่องของความสุขที่หายไปนะครับหรือเราเรียกว่าสืบสร้างสุขเนาะ <laughs> นะครับว่าคล้ายๆว่าในตัวของ พอพูดเรื่องความสุขเนี่ยที่เป็นนามธรรมเนี่ย เราจะทำให้เด็กๆนะครับรู้จักความสุขที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นสามารถจับต้องมากขึ้นจับต้องอารมณ์ตัวเองได้ จับต้องอารมณ์ของคนรอบข้างโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ได้เนาะ <coughs> พอมันเป็นเรื่องที่มันสามารถที่เรื่องจับต้องได้เนาะเราจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความสุขนะครับอารมณ์ที่มันเป็นสุขกับอารมณ์ที่มันเป็นทุกข์เนี่ยครับอารมณ์ที่ไม่โอเคเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงเนาะพอเขารู้จักนะเขาก็จะสามารถที่จะบริหารจัดการมันได้เนาะแล้วก็พาค่อยๆพาว่าสืบค้นไปอีกว่าจริงๆแล้วความสุขแต่ละคนมันมีความแตกต่างกัน มาจาก inner หรือ self ของตัวเองเนี่ยที่มันมีความแตกต่างกันไม่เหมือนกันสุขของเรากับสุขของคนอื่นๆมันต่างกันยังไงแล้วถ้าอย่างนั้นเฮ้ยนอกจากสุขที่เราเคยคุ้นเคยแล้วเราสามารถเติมเต็มความสุขอะ อะไรได้อีกเนาะเพราะความสุขจริงๆแล้ว อย่างที่คุณหนิงบอกเลยมันไม่ได้มีสุขสำเร็จเนาะมันมีความหลากหลายจริงๆแล้วความสุขมันมีไม่จำกัดได้ถ้าเรารู้ว่าต้นตอของความสุขมันคืออะไร เราจะรู้สึกว่าไม่พร่องความสุขอีกต่อไปเนาะสามารถเติมเต็มได้แล้วเมื่อไหร่ที่เด็กๆสามารถเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้มากพอเขาก็จะเริ่มสามารถที่จะแบ่งปันความสุขนี้ให้กับคนรอบข้างได้เนาะดังนั้นผมก็เลยอยากพาใน part แรกเนี่ยอยากพาทุกคนนะมาค้นหาความสุขที่เป็นตัวตนภายในตัวเองเนาะที่จะพร้อมที่ส่งต่อให้กับคนอื่นผ่านกิจกรรมที่มันหลากหลายต่างๆเนาะผ่านเครื่องมืออย่างเช่นเราอาจจะพาเด็กๆมารู้จักเรื่องของตัว feeling card ที่ทำให้เด็กๆสามารถจับต้องความสุขของตัวเองและความสุขของคนอื่นได้ง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่งเดี๋ยวอาจารย์หนิงอาจจะพาพวกเราไปอาป่านะเด็กๆไปอาป่ากันว่าความสุขที่ เป็นความสุขจากธรรมชาติมันสำคัญกับตัวเรายังไงแล้วมันช่วยทำให้เยียวยาให้ตัวเราเองทั้งสุขภาพกายใจมันดีขึ้นได้อย่างไร นะครับอันนี้คือใน part แรกของหนังสือความสุขที่ผมอยากพาทุกๆคนไปค้นหามันด้วยกันครับผม
ครับน่าสนใจมากเลยเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเกิดเราทำอย่างที่คุณหมอโมดได้เนี่ยมันน่าจะมี happiness life skill เพิ่มเติมก็คือว่าเขาจะค้นหา inner compass คือเข็มทิศชีวิตของตัวเองนะครับว่าเขาจะไปไหนดีฉันคือใคร แล้วก็มี self awareness ที่รู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับว่าตอนนี้ทำยังไงที่ฉันจะมีต่อมความสุขของฉันเนี่ยที่จะทำให้ฉันมีความสุขในการเดินทางด้วยนะครับ ตอนนี้อันที่สองที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเรื่องปรุงสุขนะครับหรือว่าเติมฮอร์โมนความสุขในระดับที่เป็น5ดาวเลยหรือหลายคนบอกว่าเป็นมิชลิน5ดาวนะครับ อาจารย์หนิงช่วยแชร์ตรงนี้ดีไหมครับว่าปรุงความสุขเนี่ยต่อจากที่คุณหมอโมดพูดถึงกระบวนการนักสืบความสุขเนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ฟังคุณหมออธิบายยังมีความสุขอุ้ยน่าเรียนรู้ไปด้วยเลยนะคะการหาต้นตอความสุขเติมเต็มความสุขแล้วก็แบ่งปันความสุขใช่ไหมคะต่อมาเราก็จะเอาสิ่งหนึ่งที่เรียนรู้มาเนี่ยแหละค่ะเอามา ปรุงสุขนะคะซึ่งเป็นอาจจะได้ chef's table คนใหม่หรือว่าเป็นเชฟมิชลินสตาร์คนใหม่ของเด็กๆก็ได้เด็กๆก็จะได้ จริงๆในที่กิจกรรมของเราที่ไร่ใจยิ้มอ่ะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เกิดรอยยิ้มสำหรับการทำกิจกรรมได้ง่ายนะคะกิจกรรมเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะชอบแล้วก็จะชอบมากเพราะว่าบางอย่างสำหรับเด็กบางคนเลยเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจที่มาที่ไปของอาหาร นะคะแม้กระทั่ง ไม่ใช่เด็กหรอกค่ะจริงๆเคยทำกิจกรรมให้ผู้ใหญ่กลุ่มไอทีเลยทำต้มยำคำว่าต้มยำหนึ่งเนี่ยตกลงไอ้ต้มยำมันมีอะไรบ้างนะคะตะไคร้ใบมะกรูดทำเสร็จแล้วเนี่ยยังมาขำๆกันว่าเขาเนี่ยได้ใส่ลืมใส่ข่าหรือเปล่านะลืมใส่ตะไคร้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะบางทีเราใช้ชีวิตอยู่ในเมืองจนลืมห่างหายจากธรรมชาติไปตัวนี้ก็คือเขาได้มาสัมผัสนะคะบางทีเราอาจจะให้โจทย์เขาไปนะคะเด็กๆก็จะเริ่มขบคิดแล้วว่าเขาจะไปหาวัตถุดิบที่ไหนที่อยู่ในมีโคกหนองนาสปาร์ตันของเรานะคะแล้ววัตถุดิบของเราเนี่ยจะทำยังไงให้เราปรุงออกมาแล้วเป็นความสุขที่ดีต่อคนทานด้วยนะเราเรียกว่าดีต่อใจนะคะแล้วก็ดีต่อเราเราก็คือคนรอบข้างเนี่ยเขาชอบทานรสชาติแบบไหนนะเราก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะได้มีทักษะของการเข้าอกเข้าใจคนอื่นว่าเอ้ยจริงๆในสิ่งที่หนูปรุงนะคะหรือจะปรุงให้คุณพ่อคุณแม่ทานเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ชอบทานแบบไหนนะคะและเราจะ create เมนูกันยังไงนะคะแล้วก็เริ่มรับฟังคนอื่นมากขึ้นแล้วก็ พอสุดท้ายนะคะก็เริ่มกันดีต่อโลกนะคะว่าวัตถุดิบจากการทำอาหารหนึ่งอย่างทำยังไงให้เราใช้นะคะด้วยจริงๆมันเป็นทั้งดีต่อตัวใจเราดีต่อ ครอบครัวของเราดีต่อเพื่อนที่เราทานด้วยกันนะคะเราก็จะมีการแบ่งปันกันแล้วก็สุดท้ายก็ดีต่อโลกยังไงซึ่งบางทีอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าอาหารที่เหลือเนี่ยมันบางถ้าเกิดอยู่ในเมืองเนี่ยมันเป็นเวสนะคะแล้วก็มันจะทำให้ทำลายโลกยังไงถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รู้จักการแยกขยะอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เราก็จะใส่ ในน้ำจิ้มเล็กๆเข้าไปซึ่งบางทีอย่างเมื่อเช้าเนี่ยก็ประชุมกับองค์กรแต่เป็นองค์กรข้ามชาติเขาก็จะบอกว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เอ๊ะทำไมเขาไม่เข้าใจเรื่องของการรักโลกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆถ้าเกิดเด็กรุ่นน้องโคชี่รุ่นน้องแบ่งปันอย่างเชื่อว่าเขามีหัวใจของการรักโลกอยู่อันนี้เราแค่ ค่อยๆให้เขาเห็นรากแก้วความสุขแล้วก็ค่อยตอกย้ำเข้าไปให้เขามั่นใจว่าเฮ้ยจริงๆที่เขาทำเนี่ยมันดีทั้งตัวต่อเขาเองนะดีต่อคนรอบข้างนะและก็ดีต่อโลกใบนี้ยังไงในเป็นทักษะที่ค่อยๆปลูกฝังให้เขา ก็สุดท้ายอร่อยด้วยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางคนทำอาหารไม่เป็นเลยแต่ว่าถ้าออกมานี่อร่อยมากๆนะคะแล้วก็มีรอยยิ้มแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นกิจกรรมเรื่องของการปรุงสุขค่ะ ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ หลังจากกระบวนการนี้เรา
รู้ว่ามันมีสิ่ง ค่ะค่ะ ต่อเลยก็ได้ค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ครับ หลังจากกิจกรรมนี้ผมว่าเราน่าจะได้ Chef Table of Happiness ออกมาในครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือว่าเราจะได้ Life Skill ในแง่ของการ Co-creation คือร่วมทำอาหารร่วมกันนะครับ Empathy คือรู้จักหัวอกคนอื่น แล้วก็มี Compassion ที่จะเข้าไปเข้าใจแล้วก็โอบกอดความสุขร่วมกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น skill สำคัญเลยในการอยู่กับครอบครัวอยู่กับสังคมนะครับ ส่วนสุดท้ายเองเนี่ยในแง่ของเรื่องการประดิษฐ์ประดอยความสุขเนี่ยก็คือเราเอาความสุขของตัวตนของครอบครัวมาแล้วเนี่ยจะทำยังไงที่จะออกมาเป็นชิ้นงานนะครับ และชิ้นงานเหล่านี้เด็กๆก็สามารถที่จะลองทำเป็นเถ้าแก่เล็กๆเถ้าแก่น้อยนะครับ ที่จะสร้างความยั่งยืนได้ เราก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์นะครับที่ต้องมาทำสิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้เขามีความสุขออกมาเป็นชิ้นงานและชิ้นงานเหล่านั้นเนี่ยทำยังไงที่เขาจะใส่เข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ดูซิว่าผลตอบรับจะมีคนมากดไลค์กดแชร์กดซื้อยังไงได้บ้าง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่สามารถจะไปเล่าสู่กันฟังได้ แล้วก็สามารถที่จะสร้างความยั่งยืนได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะต้องเป็น creator แน่นอนเป็น creative skill ต้องสื่อสารเป็น และที่สำคัญคือต้องมี courage ในการเป็นเถ้าแก่ย่อยๆออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าทั้ง 3 ส่วนเนี่ยน่าจะทำให้เกิดรอยยิ้มนะครับในการลงมือทำจริงๆ คุณหมอมีอะไรเสริมใน1นาทีสุดท้ายไหมครับว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้ที่เราจะได้รับโดยเฉพาะยิ่งคุณพ่อคุณแม่และน้องๆเนี่ยน่าจะเป็นอะไรดีครับ
อย่างที่เห็นนะครับว่าสิ่งที่เราพยายามออกแบบหลักสูตรนี้ครับเราจะพาน้องๆเนี่ยเรียนรู้ครับ ผ่านการลงมือทำเป็นหลักเลยซึ่งมันเป็นการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ อย่างแท้จริงของธรรมชาติของสมองของเราเนาะแบบสมองของเด็กๆด้วยนะครับดังนั้น ผมเชื่อว่าประสบการณ์ในครั้งนี้จะช่วยสร้างความเรียนรู้ ให้กับเด็กๆได้อย่างยั่งยืนและสามารถนำไปใช้จริงได้เป็นความรู้คู่ทักษะที่มันจะ สามารถต่อยอดให้ตัวเด็กๆเองครับไปใช้ทั้งในชีวิตประจำวันหรือใช้ในอนาคตเพื่อทำให้ เขาสามารถค้นหาคุณค่าที่จะกลายไปเป็นอาชีพในอนาคตของเขาได้นะครับนั้นก็อยากชวนพ่อแม่ทุกคนนะครับมาเรียนรู้ด้วยกันมา เรียนรู้การสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่ถูกต้อง สร้างการเรียนรู้ที่มีความสุขและทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนจริงๆของลูกของเราด้วยกันครับผม
ครับอาจารย์หนิงครับฝากให้นิดหนึ่ง1นาทีสุดท้ายนะครับ
ค่ะเติมอีกนิดเดียวค่ะเติมเรื่องของความรักค่ะกิจกรรมที่เราทำร่วมกันนะคะทั้งครอบครัวเรานะคะแล้วก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นบางทีเราอาจจะมองเห็นตัวตนของลูกที่อาจจะแตกต่างจากที่เราเคยมองนะคะแล้วก็เพราะว่าลูกได้กลับมาอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะคะแล้วก็รักกับคนอื่นนะคะเราจะเห็นการแบ่งปันโดยที่บางทีหนึ่งเห็นเด็กคนหนึ่งที่บางทีเขาเงียบๆแล้วเคยแบ่งปันเพื่อนเงี้ยมันก็เป็นรอยยิ้มที่เติมเต็มความสุขกับกันอันนี้ก็เลยเติมเรื่องของความรักเข้าไปนิดนึงค่ะประมาณนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ก็สุดท้ายเลยเนี่ยผมมีความเชื่อนะครับว่าผมเองกับอาจารย์หนิงแล้วก็หมอโมดเนี่ยได้ร่วมกัน co-create co-design หลักสูตรนี้จากหัวใจของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เพาะบ่มลูกๆจริงๆนะครับแล้วก็เพาะบ่มด้วยสไตล์ของความสุขนำซึ่งอันนี้ผมมีความเชื่อว่าถ้าสุขนำเดี๋ยวความสำเร็จแบบยั่งยืนมันจะตามมาเองนะครับและที่สำคัญคือเรา integrate อันนี้กับ global life skill ด้วยเพราะผมมีความเชื่อและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆที่จะมาเข้าหลักสูตรนี้จะกลายเป็น global citizen ในอนาคตนะครับ ก็ขอเรามาช่วยกันนะครับเพาะบ่มตรงนี้แล้วก็ใครที่สนใจเดี๋ยวเราติดต่อผ่านคุณหมอโมดได้เลยนะครับทางบ้านเรียนรู้โดยที่ว่าเดี๋ยวเราจะจัดเป็นรุ่นๆๆนะครับรายละเอียดเดี๋ยวคงคุณหมอโมดคงจะมีรายละเอียดให้ทราบอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่มาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์กันครับผมขอบพระคุณนะครับทั้งคุณหมอแล้วก็อาจารย์หนิงด้วย
ขอบพระคุณค่ะ